ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ One Day Walk ของเราที่ Toronto ตอนนี้กี่โมงละสี่
จะ5 โมงแล้วครับ
จะ5 โมงแล้วเพิ่งเริ่ม walk แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลังรอ bus แล้วเดี๋ยวจะไป Union Station เพื่อไปซื้ออะไรอะไปซื้อกาแฟปะ
เราจะไปซื้อกาแฟครับ แล้วก็ไปซื้อหมวกกันน็อก
ใช่ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะคะ ไปกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลักนะครับที่เราจะมาวันนี้คือมา Decathlon ผมจะมาซื้อหมวกกันน็อกเพราะว่าปั่นจักรยานมาหลายปีแล้วไม่มีหมวกกันน็อกที่นี่นะครับ เมื่อวานพี่โต๊ะที่ทำงานนะทำให้ผมต้องมาซื้อหมวกกันเขาส่งรูปคนโดนรถชนมา และทางนั้นเป็นทางที่ผมผ่านทุกวัน ผมก็เลยต้องมา Decathlon เพื่อหาหมวก I'm looking for the bike helmet. ตอนนี้คนในร้านมองกูหมดแล้วว่ากูเป็นใคร ยอด Subscribe 50 คน ปีกี้เราก็ไปสั่งหมวกที่ Decathlon มานะครับเพราะว่าหมวกหมดนะครับอยากได้สีดำแต่ก็เป็นสีขาวแทนก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ไปซื้อกาแฟมาครับ3แคปซูล Nespresso ใช่ป่าวะตอนนี้เราจะไป Livestock กันนะครับเพื่อจะไป raffle รองเท้า โดยเราจะไปใช้ 3 คนนะครับนั่นคือผมแฟนผมแล้วก็เพื่อนผมอีกคนนึงนะครับจะลงไซส์เดียวกันหมดเลย นั่นคือไซส์ผม <laughs> แล้วหลังจากนั้นเราจะไปกินครับร้านไอติมเปิดใหม่อยากกินไอติมมากเราต้องมารอดูกันว่าร้านนี้คือร้านอะไร ตอนนี้เราถึง Livestock แล้วทุกคนเราจะมาเอา raffle กันนะ หวังว่าดวงของคุณป๊อปและคุณนกจะช่วยสมาร์ตี้ให้ได้รองเท้านะ เราจะได้ใบแบบนี้นะ ลง raffle ไปแล้วหวังว่าจะได้ดวงแต่ไอ้ป๊อปลงไซส์อะไรไปไม่รู้ไอ้ป๊อปถ้ามึงได้แล้วมันเป็นไซส์เล็กกูจะโกรธมึงมากเลยนะอ๋อแล้วครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกะทิร้านไอติมที่เป็นของคนไทยนะทุกคน ไม่ได้ตั้งคำถาม นี่นะครับรสที่ผมจะต้องการมาชิมวันนี้มันคือรสสเต๊ะ ขอขนมปังกับอาจารย์นะครับ โอเคครับผมขอ pandan cake อันเนี้ย ที่มีกล้วย
จ้ะ
แต่ขอเปลี่ยนเป็นข้าวเหนียวมะม่วง
จ้ะ
แล้วก็เอานี้จ้ะ
steam
ใช่จ้า
จ้า
เมื่อกี้เจ้าของร้านได้บอกผมว่าเขามี อะไรนะที่พี่โชว์ผมเมื่อกี้
โคนเป็นทองม้วน อันนี้แกะชิมได้นะรสเลยอ่ะรสทองม้วนเลยแดก
ชิมดิ เลยวะทองม้วนอ่ะ เออลองชิมดูมันคือทองม้วนเลยอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
แต่อันนี้เป็นทองม้วนมันเองวีแกน
โอ้โหน่ารับประทานมากทุกคน
ต้องทำยังไง
ทุกคน
ป๊อปอร่อยเปล่า
ไอติมกะทิแม่งอร่อยโคตรอร่อยเนี่ยคำโต
โตเกิน ต้องเขย่าอีกปะ
นี่นะมีกล้วยมีไอติมข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ขนมปังทุกคน
ข้าวเหนียวมะม่วงอร่อยมาก แขนจะโดนไอติมอะ
พูดไม่ถูกเลย หมายถึงพูดไม่รู้เรื่องเลยอร่อยเกินรวมแม่งเลยนะ3 รส อิ่มครับต้องการเบรก The ice cream is so good bro so far 10 out of 10 on this shop เมื่อกี้ลูกค้าเมื่อกี้ คนเขามายืนตัดสินใจว่าจะเข้าไปไหมนะครับผมก็เลยพูดไปเลยว่าโคตรอร่อยโคตรอร่อยตอนนี้เราอยู่ที่สปาไดนาเรากำลังไปร้านหม่าล่าทังที่เป็นแบบตักเอง
และหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ครับทุกคนเมื่อ เราเอากลับบ้านมาแล้ว
แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับ Daily Vlog กับ Smarty ต่อไป Smarty จะไปทำอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกดกระดิ่งกิ้งกิ้งช่วยหน่อยนะไปแล้วครับเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ